เพราะฉะนั้นไตรมาส 4 เองเนี่ยก็ไม่น่าจะ เติบโตได้มากกว่าไตรมาส 3 สักเท่าไหร่ก็คงจะทรงๆอยู่ที่เพราะว่า Developer ตามข่าวเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่ว่า พยายามที่จะขายลดแลกแจกแถมเพราะเนี่ยถ้าไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหน
ครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยคาดการเอาลุกงบไตรมาส 4 หรือแนวโน้มธุรกิจไตรมาส 4 ของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะดีต่อเนื่องจากไตรมาส 3 ไหมหรือตกลงแล้วเนี่ยไตรมาส 4 เนี่ยจะเป็น ไตรมาสที่ดีที่สุดของปีหรือเปล่ามองยังไงครับคุณโจ้ครับ
ครับจริงๆไตรมาสที่ 4 เนี่ย ถ้าไตรมาส 3 ไม่ได้ดีขนาดนี้เดิมทีเดียวเราก็คิดว่าน่าจะเป็นพีคของปีเพราะว่าโมเมนตัมของการขายแล้วก็การรับรู้กรรมสิทธิ์ของคอนโดมิเนียมเนี่ยมันจะมาลงไตรมาส 4 ที่ค่อนข้างเยอะแต่เผอิญว่าด้วยการที่ developer มีความสามารถในการที่จะเร่งโอนกรรมสิทธิ์ในไตรมาสที่ 3 ไปเยอะมากโดยเฉพาะคอนโดที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยมันทำให้ประมาณการในขณะนี้ของเราเนี่ยกำไรไตรมาสที่ 4 ของกลุ่ม 11 บริษัทน่าจะแฟลตเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 3 คือ
ทรง ทรงทรงใช่ไหม
ทรงๆ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยคิดว่า 3 จะต่ำกว่านี้แต่คราวนี้พอดึงไปมันดึงของไตรมาส 4 ไปลง Q3 เพราะฉะนั้นไตรมาส 4 เองเนี่ยก็ไม่น่าจะ เติบโตได้มากกว่าไตรมาส 3 สักเท่าไหร่ก็คงจะทรงๆอยู่ที่นะครับโดยรายได้เนี่ยน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในส่วนของรายการพิเศษที่เมื่อกี้เราคุยให้ฟังไปที่น่าจะหายไปคือเรายังไม่ได้ factor in ตรงนี้เข้าไปก็จะทำให้ในส่วนของกำไรสุทธิในไตรมาสที่ 4 เนี่ยน่าจะทรงๆเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 3 ที่ผ่านมาที่ประมาณสัก 8,600 8,700 นะครับอันนี้เรารวมกำไรส่วนเพิ่มของ Land and House ซึ่งเขาประกาศละเรียบร้อยว่ากำไรจากการขาย asset ในอเมริกาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก300กว่าล้าน after tax นะครับก็เรารวมเข้าไปละนะครับก็เลยทำให้ในส่วนของกำไรไตรมาส 4 เนี่ยก็เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ
ครับคาดว่าน่าจะทรงๆเมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ถ้าไตรมาส 3 ไม่ดีอย่างนี้เนี่ยไตรมาส 4 น่าจะเป็นไตรมาสที่พีคแต่ปรากฏว่าถูกไตรมาส 3 แย่งซีนไปซะก่อนนะครับคุณโจ้
ใช่ครับใช่ครับก็จริงๆก็จะมีในเรื่องของ
นะฮะ
upside อะไรบางอย่างนะครับว่าสถานการณ์ใน Q4 เองมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดถ้า ผู้ขายกับผู้ซื้อเนี่ยสามารถ fine tune กันได้ในเรื่องของประเด็นบางอย่างเช่น
อืม
ในเรื่องของมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับถ้าคุณยุทธนาจำได้เนี่ยมันจะหมดอายุลงวันที่ 24 ธันวาคมที่
อืมอืม
ลดค่าธรรมเนียมการโอนแล้วก็จดจำนองลงเหลือ 0.01% นะครับ
ครับ
สำหรับบ้านหรือคอนโดที่มีมูลค่าที่มีราคาต่ำกว่า 3 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเองเนี่ย
อืม
segment ล่างตรงนี้เอง น่าจะเพราะว่ามาตรการจะหมดทีไรเนี่ย มันจะมี upside พิเศษพิเศษเกิดขึ้นมาโดยเฉพาะ segment ล่างที่มี demand เยอะอยู่แล้วถ้าแบงก์ relax มากขึ้นนะครับในเรื่องของตัวการปล่อยสินเชื่อนะครับเพราะว่าน่าจะได้ยอดที่ค่อนข้างมากในไตรมาสที่ 4 นะครับหรือว่า developer ยอม sacrifice margin บางส่วนนะครับเพื่อแลกกับค่าโอนที่ได้มานะครับก็จะทำให้ในเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์มากกว่าที่เราคาดไว้เล็กน้อยก็อาจจะเป็น
อืม
upside ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
ครับครับแล้วถ้าวิเคราะห์ทางฝั่งผู้ซื้อบ้างล่ะครับจะเป็นยังไงบ้าง
ครับจริงๆผู้ซื้อเนี่ย คนถ้าเกิดเป็น segment ขอแบ่งเป็น3 segment ละกันนะครับกลาง
ครับ
ล่างบนถ้าเป็นล่างเนี่ย
อืม
ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีความต้องการอยู่ค่อนข้างมากตลอดเวลา นะครับเพราะว่าบ้านก็เป็น
อืม
asset ที่สำคัญในการดำรงชีวิตของท่านเหล่านั้นแล้วก็เงินที่และทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีการเช่ากันอยู่
ครับ
ถ้าเช่าเนี่ยแล้วเราสามารถเปลี่ยนจากค่าเช่ามาเป็นการซื้อ
อืม
สิ่งที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเราโดยจ่ายที่ไม่ต่างกันเนี่ยใครๆก็อยากที่จะเปลี่ยนตรงนั้นมานะครับเราเห็นว่าคอนโดหรือว่าบ้าน
อืม
BOI ที่ต่ำกว่า1.2 ล้านหรือว่าต่ำกว่าล้านหนึ่งลงไปเนี่ยขายดีตลอดแต่ว่าประเด็นก็คือเรื่อง
ครับ
rejection rate ที่ค่อนข้างสูงก็เลยทำให้เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าแบงก์ relax มากขึ้นนิดหน่อยหรือว่า developer ยอมลดกำไรลงมาตรงนี้ก็อาจจะทำให้ transaction มันเกิดได้ ส่วน segment กลางก็จะเป็น
อืม
segment ที่ก็มีความต้องการอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่าประเด็นของเขาก็คือว่าเมื่อมันเป็นครีม ตัวสถานะทางการเงินของผู้ซื้อดี developer ก็แย่งกันในการที่จะแข่งขัน
อืม
ในการที่จะ draw demand จากในส่วนของ
ครับ
segment ตรงนี้ไปเพราะฉะนั้นเองเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนที่ลงมาตรงนี้จะสามารถสร้างยอดขายและเติบโตได้บางคนเข้ามาตั้งเป้าดีอาจจะพ่ายแพ้ออกไปบางคนทำการตลาดดีก็จะโตได้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
segment กลางเนี่ยเป็น segment ครีมที่ใครๆก็อยากได้นะครับส่วน segment สุดท้ายเป็น
อืม
segment บนซึ่งก็คงจะเป็นบ้านเกิน10ล้าน15ล้านขึ้นไปตรงนี้เนี่ย
ครับ
ผู้เล่นน้อยราย
อืม
นะครับ แต่ว่าผู้ซื้อเองก็ เป็นผู้มีความรู้มีสถานะการเงินที่ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเขาก็จะต่อราคาเยอะนะครับแต่ว่า
อืม
developer ก็รู้ว่า คนเหล่านี้เนี่ยมีความรู้ดีและต่อราคาเยอะเขาก็จะมีกลยุทธ์ในการที่จะดึงดูดผู้ซื้อกลุ่มนี้นะครับโดยอาจจะมีการให้ส่วนลดที่เยอะนิดนึงแล้วก็
ครับ อืม อืม
พยายาม convince ซึ่งมันก็คงเขาก็เชื่ออยู่ในปัจจุบันนี้เองว่าถ้าเขาซื้อบ้านในสถานการณ์ตลาดแบบนี้
ครับ
อำนาจต่อรองจะอยู่ที่ผู้ซื้อ เพราะว่า developer ตามข่าวเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่ว่า พยายามที่จะขายลดแลกแจกแถมเพราะเนี่ยถ้าไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหนนะ
ครับ
segment บนเท่าที่
อืม
survey มาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทำยอดขายได้ค่อนข้างดี ในโครงการที่สามารถตอบโจทย์ผู้ซื้อได้ครับก็จะแบ่งเป็น3 segment ตามนี้ครับ
อืม ครับ นะกลางนี่ใครๆก็ชอบอยู่แล้วนะบนก็น่าจะยังไปได้นะครับ ล่างนี่เป็นไงนะคุณโจ้นะ
ล่างนี่มี rejection rate สูงมากครับ ก็ระดับประมาณสัก 40-50% เพราะฉะนั้นเองก็คงจะต้องเหนื่อยหน่อยถ้าบอกว่า
อืมอืม ครึ่ง
ผมขายบ้าน10ล้าน1หลังกับอีกคนหนึ่ง developer หนึ่งขายคุณยุทธนาขายคอนโด1ล้านบาท10 หลัง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมขายได้นะครับrejection
อืมอืม
rate ด้านบนเนี่ยอาจจะน้อยมากนะครับประมาณสัก 10% หรือต่ำกว่าเพราะฉะนั้นก็เทียบเท่ากับว่าผมซื้อขายหลังหนึ่งผมขายได้10ล้านแต่คุณยุทธนาถ้าจะขายได้10ล้านด้วย
ครับ อืม ครับ
rejection rate 40-50% ต้องขาย20หลัง เพื่อรองรับ rejection rate เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำการทำงานมันต่างกันแล้วก็ margin ก็อาจจะต่างกันด้วยครับ
อืม ครับ นะใคร developer ที่จับนะกลุ่มล่างเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะถ้าฟังดูแล้วนะครับคุณโจ้
ใช่ครับใช่ครับถูกครับ
นะครับ ครับ